อะไรอ่ะ
อะไร
เอออะไรอ่ะ อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยอย่าร้อง
ไหวไหมไหว
อย่าบอกกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่แม่โทรไปหาเขานี่ป่ะวะ ไอ้ทุเรศ
วันนี้เป็นวันเกิด
อย่าบอกกันนะพี่แม่
วันที่เธอได้เกิด
ทุเรศมากทำไม
มาใช่ไหม ฉัน ไม่ได้มีอะไรมากมายได้แต่อวยพรให้เธอ
ใครโทร
อยากจะขอดาวจากฟ้าให้ดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ที่มีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ใครคิดวะ
ฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอแค่สักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายให้เธอดูตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอโปรดจงโชคดี Happy birthday to you.
Happy birthday
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
To you.
you.
วันนี้นะคะพี่เหมียวฝากมาบอกพี่หมวยว่า ลิงน้อยรักหมาน้อยนะ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ฟังพวกเราพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ดีเท่ากับฟังพี่เหมียวพูดเองนะคะ เดี๋ยวพบกับพี่เหมียวเลยดีกว่าค่ะเชิญพี่เหมียวค่ะ